ว่าผมจะได้ไข่ไปครับ ตรงนี้ ธงชาติสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็มาเป็นคลิปอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย <coughs> อัปเดตที่มานะผมเริ่มจาก เอส บี ซี ก่อนแล้วก็วันนี้เนี่ยที่สำคัญเลยมันจะมีการ์ดดำมาเพิ่มนะครับชุดใหม่วันนี้นำมาเลยเป็นซาร่าแล้วก็เตโอ นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าข้างในเนี่ยจะมีใครเด็ดอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปดู เอส บี ซี ก่อนนะครับอย่างแรกก็วันนี้มี Daily Login Upgrade นะครับอันนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะได้ Objective มันจะได้แพ็คมาอีก นะครับแล้วก็เป็นแพ็คแปดสิบสามบวกสองซองนี้ที่เคยมาแล้วรอบนึง นะครับถ้าใครทำไว้ มันก็รีกลับมาให้ทำอีกรอบนะครับก็ ค่าทำเนี่ยเดี๋ยวดูให้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคซองบราซิลเหมือนเดิมนะครับ ส่วนซองฝรั่งเศสเนี่ย ต้องดูว่าใช้ rate แปดสิบสองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ชัดเจนเลยนะครับซองฝรั่งเศสก็ใช้ rate แปดสิบสองเหมือนเดิม นะครับแล้วก็วันนี้มีซองแปดสิบสองบวก player pick มาด้วยแต่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ทำดองเอาไว้หรือจะเปิดเลยก็ได้ครับแค่แพ็คเดียวเท่านั้น นะแล้วก็มี เอส บี ซี เป็น Rare Mix Player นี้ก็แต่เป็น untrade นะครับใครมีตัวเหลือๆก็ไปจัดได้ นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูตัวการ์ดดำกันนะครับ การ์ดดำ การ์ดดำเนี่ยอ่า week นี้เป็น week ที่แปดนะครับผม <coughs> นะ week ที่แปดของการ์ดดำก็ ตัวตึงสุดก็คงจะเป็นโมซาร่านะครับ แล้วรองลงมาเนี่ยก็คง ต้องเป็นนี่ครับเตโอเฮอร์นันเดสนะครับ rate แปดสิบหกที่ รูปเนี่ยก้มหน้ายกมือไหว้ ไม่รู้ว่าขอโทษใครนะครับ หยอกหยอกนะครับแล้วก็ข้างในก็มีเบเมอร์มีกาเบียลนะครับตัวนี้ติดมาด้วยแล้วก็มีคีทิปเปียนะครับแมดิสัน ตรงนี้ เดียบี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมดูข้างล่างมีชไมเคิลติดมาด้วยนะครับ rate แปดสิบห้าไปแล้ว นะครับตัวที่ใช้งานนะมี icardi ติดมาการ์ดดำอีกเหมือนกันนะครับตรงนี้ อือหือ อ่ะทั้งผม <coughs> พาไปส่อง stat กันก่อนเลยนะตัวที่จะพาไปดูก็คงจะอาจจะไม่ดูทุกตัวนะครับจะดูตัวที่ใช้งานนะครับ ดูเดียบี้ นะครับดูแมดดิสัน นะครับ เดียบี้แมดดิสัน นะครับเตโอเบเมอร์เนี่ยครับกาเบรียล นะครับที ทิปเปียนะครับแล้วก็โมซาลาปิดท้ายกัน มาเริ่มตัวแรกก่อนเลยที่ กาเบรียลนะครับตัวนี้เนี่ยปิดติดการ์ดดำครั้งแรกนะครับจากแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบสี่นะครับ เท้าสองดาววิ่งแบบเล็งตี้นะ ตัวนี้เนี่ย ความเร็วได้มาสี่แต่ว่าตอนนี้คือใช้ได้อยู่ นะแต่อาจจะขาดนิดนึงแต่ถือว่าแต่ถือว่าตอนนี้ยังพอใช้ได้นะครับจ่ายบอลเนี่ยพอได้นะความคล่องตัวน้อยหน่อย นะเพราะมันตัวใหญ่นะครับกาเบรียลเกมรับดีนะ stamina น้อยแต่ strength ได้ถึงเก้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ถ้าเล่นก็ shadow ไป นะแต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าธรรมดาละตอนนี้ถือว่าไม่ได้ดูเก่งอะไรนะครับกราเบียล นะต้องรอติดการ์ดดำให้เยอะกว่านี้หน่อยหรือการ์ดพิเศษมันนะครับถึงจะน่าน่าใช้กว่านี้ ต่อตัวเบเมอร์ตัวนี้นี่การ์ดพิเศษมาหลายใบอยู่นะครับก่อนหน้านี้มีการ์ด ยูฟ่ามาละหนึ่งใบนะครับตัวนี้เนี่ยมาติดการ์ดดำนะครับแต่ว่าตัวยูฟ่ามัน rate แปดสิบหกนะครับการ์ดดำตัวนี้ rate แปดสิบห้านะครับตัวนี้ก็ยังเท้าสองเหมือนเดิมวิ่งแบบเล็งตี้ นะผมเทียบกับตัวทองให้ก่อนก็วิ่งเพิ่มขึ้นมาสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างเร็วนะเพราะเซนเตอร์ของเซเรียอาเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าวิ่งเร็วแล้ว นะแปดสิบ ส่วนเกมรับตอนนี้เข้าแปดสิบหกเรียบร้อยก็ดูดีนะครับ strength แปดสิบห้าถ้าเทียบกับตัวยูฟ่าเนี่ย อืมผมว่ามันใกล้เคียงกันมากนะเพราะว่าทุกอย่างต่างกันแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับกับตัวยูฟ่า ตัว นี้เนี่ยแปดหมื่นนะครับเดี๋ยวตัวนี้การ์ดดำสามหมื่นกว่าโอ้ ผมว่าก็ใช้แทนกันได้อยู่เหมือนกันนะตรงนี้ถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่ นะครับก็ถ้าจะอยากจะ ประหยัดงบก็ใช้ตัวการ์ดดำนี้ก็ได้เหมือนกันนะเบเมอร์เคมี shadow แน่นอนอันนี้ นะผม ไปถึงตัวจบไปครับเดียบี้ตัวนี้เนี่ยเป็นจรวดทางเรียบอยู่แล้วนะครับติดการ์ดดำใบแรกเหมือนกันนะครับ เอเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ตัวทอง สี่สาม high low ตัวนี้โอเคสี่สาม high low เหมือนเดิมวิ่งแบบ Explosive นะครับก็ตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนได้หลายตำแหน่งเลยนะครับกองหน้า ซี เอฟ ปีกซ้าย แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู นะครับ เดียบี้เนี่ยจาก rate แปดสิบสี่ เป็น แปดสิบหก ใช่ไหมไส้ในก็ ความเร็ว boost มาสองนะตาม stat หน้าการ์ด นะครับส่วนเรื่อง finishing เนี่ย boost มาให้สามเลยนะตอนนี้เข้า แปดสิบสาม แล้วก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เรื่องยิงไกลบอลเล่อะไรนี่ยังห่วยอยู่ นะครับจ่ายบอลเนี่ยพอใช้ได้ความคล่องตัวไม่ต้องพูดถึงกับคล่องแน่ๆนะครับ agi balance เนี่ยเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ไปแล้ว นะครับ strength น้อยนะครับ stamina แปดสิบห้า ก็ตัวสไตล์แบบนี้เนี่ยก็เป็นปีก นะครับที่เร็วๆนะครับ แล้วก็พอเป็นสำรองที่เด็ดได้เพราะว่าความเร็วมันค่อนข้างจัดนะครับสำหรับ ดี อาร์ บี ตัวนี้ อืมพอเล่นพอใช้เป็นสำรองได้ตัวนี้ นะไปต่อที่ทิปเปียก็อืมติดการ์ดดำใบแรกเหมือนกันนะครับ ก็ skill move สามเท้าสี่ work rate เป็น medium medium นะครับ ส่วน stat หน้าการ์ดแต่ boost มาสองความเร็ว boost มาสามแต่ว่าผมว่ามันยังใช้ยากนะเป็นแบ็คที่ความเร็วแค่นี้เนี่ย น่าจะใช้ไม่ไหวนะข้อดีของทิปเปียเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลที่ค่อนข้างดีนะยิงฟรีคิกได้ด้วยตัวนี้แล้วก็ stamina เยอะเกมรับโอเคแต่ผมว่าต้องรอการ์ดพิเศษหรือการ์ดดำ ตัวต่อๆไป เพราะว่าความเร็วตอนนี้เนี่ยสำหรับแบ็คเนี่ยมันถือว่าช้าเกินไปนะครับ ก็ใช้ยากหน่อยนะครับทิปเปีย ข้ามไป มาต่อที่แมดิสันนะฟอร์มเขานี่ถือว่าโอเคเลย เพราะติดการ์ดดำมาถึง สอง ใบแล้ว ในตอนนี้นะแปดสิบสี่ แล้วก็ตัวนี้มาเป็น แปดสิบหก นะครับ ก็เท้า สี่ skill สี่ นะ work rate เป็น high medium นะ trait เนี่ยมี ยิงไกลมี playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับแม่ตัวนี้ ยิงได้จ่ายได้นะครับ trait แก ความเร็วเนี่ย แปดสาม เจ็ดห้า นะครับ finishing ดี แล้วตัวนี้เนี่ยจุดเด่นน่าจะยิงไกลนะครับ แล้วก็จ่ายบอลนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะ มี playmaker ด้วยสำหรับแมดิสัน แล้วก็ความคล่องตัวนี่มาดูดีทีเดียวนะครับ ได้เรื่องได้หมดเลยนะ ครองบอลก็ได้ composure ก็พอมีนะครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศอาจจะด้อยหน่อยนะครับ แล้วก็stamina เยอะ อืม ตัวนี้นี่ คือตำหน้าการ์ดมันเป็นปีกใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันสลับมาเป็นกลางรุกนี่น่าจะแจ่มกว่านะ เพราะว่าความเร็วมันไม่จัดมาก แต่ว่ามันจุดเด่นมันเป็นเรื่องการจ่ายบอลแล้วก็ยิงไกลนะครับ สลับมาเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม เนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะครับ เคมีก็ Hunter ไป กดผิดกดผิด นี่เคมี Hunter นะครับ สวยๆ วิ่งแบบ Explosive ด้วยนะครับ เออ พอใช้ได้นะครับตัวนี้ น่าจะไม่แพงนะ แล้วมาต่อตัวครับตัวแรงของ week นี้ครับเตโอ ก็นี่เป็นการพิเศษใบที่สองของแกนะครับ ก็ skill move สามเท้าสาม work rate เนี่ย medium high นะครับ ผมดูเทียบกับตัวทองให้นะ อัพมาแค่หนึ่ง stat เท่านั้นนะครับ ไส้ในเนี่ย ความเร็วก็ให้มาแค่หนึ่งนะ passing boost มาสอง อืม แล้วเกมรับเนี่ย boost มาให้สองเหมือนกันนะครับ ก็รับดีขึ้น ตัวนี้ผมว่าแอบแอบต่างกับตัวทองประมาณหนึ่งนะ เพราะว่า defense boost มาให้สองเลยนะครับ ส่วนความเร็วกับ stamina strength อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้เรื่องจ่ายบอลกับ defending ขึ้นมาสอง stat แบบนี้ น่าจะพอได้อัปเกรดอยู่นะครับ ถ้าใครแบบว่าใช้ตัวทองอยู่ถามว่าตัวนี้ได้อัปเกรดมาเยอะไหมก็นิดนึง นะ ปกติมันจะ boost อย่างละหนึ่งมันก็เลยดูไม่ต่างมาก แต่อันนี้มันได้แบบ defense กับ pass มาอย่างละสองก็ ผมว่าก็ถ้าอัปเกรดได้ก็น่าจะดูดี แต่เดี๋ยวรอราคาก่อนนะครับตรงนี้ ว่าเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ไปต่อตัวสุดท้ายครับทีเด็ดเลยนั่นคือ โมซาร่านั่นเอง นะครับ skill move สี่เท้าสามนะตัวนี้ การ์ดพิเศษพี่แกก็มาหลายใบแล้วนะ สำหรับโมซาร่าเนี่ยการ์ดดำติดมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีการ์ด out of position ที่มาเป็นกองหน้าแล้วหนึ่งใบอีก นะตัวนี้ก็เป็นใบที่สามแล้วสำหรับการ์ดพิเศษนะครับ ก็ผมมาเทียบกับตัว โอ้ถ้าผมเทียบกับตัว out of position เนี่ย ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ คือเท่ากันเดะเลย นะมีแค่เรื่องของ defending ต่างกันหนึ่งซึ่งเรามองข้ามไปได้เลยนะครับ ก็ ยังไงก็เก่งแน่นอนใครมีตัว out of position หรือใครอยากได้อยู่เนี่ย แล้วยังเปิดไม่ได้เนี่ย ก็มีลุ้นถ้าเปิดได้ตัวนี้ก็คือคือตัวเดียวกับตัว out of position เลยครับ แต่แค่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นปีกขวา นะครับ แต่ถ้าตัว out of position เนี่ยมันเป็นกองหน้านั่นเอง นะครับ แต่ stat ไส้ในอะไรนี่คือเท่ากันหมดทุกอย่าง นะครับ ก็ เอ่อซาร่าเนี่ยเคมีเนี่ยตัววิ่งเดิมๆมันเป็น control นะครับ ถ้าอยากได้เป็น Explosive เนี่ย ก็ Finisher นะครับหรือ Engine แบบนี้นะครับถ้าอยากได้เป็น Explosive นะ ถ้าใครชอบหรือถ้าใครไม่ซีเรียสว่าจะเป็น Explosive หรือ Control ผมว่าถ้าเป็นธรรมดาก็ Hog นะครับสำหรับโมซาร่าโอ้แจ่มแน่นอนนะ ผมตามมาตลอดนะครับ week ไหนที่การพิเศษซาร่าเข้านี่ผมเปิดแพ็คตลอด ก็เดี๋ยว week นี้ นะเดี๋ยวท้ายคลิปผมเปิดซองการ์ดดำผมด้วยเลย นะครับผม อ่าสำหรับการ์ดดำก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะฮะ มันชื่ออีเวนต์ว่า Path to Glory นั่นเองก็คือนักเตะเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้อัพ stat นะครับตามเงื่อนไข บนหน้าจอนี้ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเงื่อนไขของมันเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่จะได้อัพซึ่ง ดูว่ามีการอัพค่อนข้างหลายหลาย step อยู่เหมือนกันนะครับจาก แปดสิบห้า นะครับไล่ไล่ไล่ขึ้นมา boost ได้ถึง แปดสิบแปด นะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ ก็คือคอนเซปต์นะครับใบแรกเนี่ย มันมา rate เท่าไหร่ skill move weak foot อะไรยังไงนะครับ ก็คือเราต้องมาดูก่อนว่าตัวแรกที่มันมายังไงนะครับ ส่วน step ที่สองเนี่ย นะครับ qualify from group stage นะครับ ก็คือ stat บวกหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ารอบ แบ่งกลุ่มเข้ามาได้นะครับ stat จะบวกหนึ่งทันทีนะสำหรับนักเตะตัวนั้นๆ นะครับผม นะครับส่วน step ที่สองนะครับ ที่จะได้อัพอีกทีได้ก็คือเข้ารอบ สิบหก ทีมครับ นะไม่ใช่เข้ารอบ สิบหก ทีม ชนะรอบ สิบหก ทีมนั่นเองก็คือจากเข้ารอบแบ่งกลุ่มปุ๊บ นะครับเข้ารอบมาปุ๊บ มาชนะรอบ สิบหก ทีมก็จะได้อัพ stat อีกหนึ่งนั่นเองนะครับเป็น แปดสิบเจ็ด นะอย่างตัวอย่างใน loading screen ที่มันให้มานะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย นะครับ win quarter final นั่นคือรอบถัดมาเนี่ย และยังเข้าชนะเข้ารอบมาอีกเนี่ย stat ไม่อัพนะแต่ว่าจะอัพ weak foot เป็นห้าเป็นห้าดาวทันทีเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เห็นไหมก็คือ สามอัพสามอัพสอง stat มาก่อนนะพอ step ที่สามเนี่ย stat ไม่อัพแล้วไปอัพเท้าแทนนะเป็นห้าดาวเรียบร้อยเลย ก็โอ้โห นะครับก็คือเข้าชนะรอบแปดทีมนั่นเองนะครับ อืมแล้ว step ต่อมานะก็คือพอชนะรอบนี้เสร็จปุ๊บเข้ามาอีกรอบนึง แล้วถ้ายังชนะเข้ารอบมาได้อีกจะอัพ skill move เป็น ห้า ดาวทันทีแล้วไม่ว่าตอนนั้นจะตัวการ์ดนั้นจะเป็น skill move อะไรนะครับ ก็จะได้อัพเป็น skill move ห้า นะครับแล้วก็ weak foot เนี่ยห้าตั้งแต่รอบก่อนหน้านี้แล้วก็โอ้โห เอาจริง stat ไม่ต้องอัพแล้วเนี่ย skill move ห้าเท้าห้าและ stat มันอัพมาถึงบวกจากเดิมมาสองเนี่ยผมว่าก็อิ่มอิ่มฟินฟินแล้วนะครับ ถ้าการ์ดใบนั้นเนี่ย เป็นตัวแบบว่าเก่งๆอยู่แล้วด้วยเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะว่า แจ่มมากนะครับและ step สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่า การ์ดใบนั้นนะทะลุเข้าถึงรอบชิงแล้วดันชนะเป็นแชมป์โลกเนี่ย ก็ บวกหนึ่ง stat แถมครับสาม new trait นั่นก็คือบวกอีกสาม skill นะครับไส้ใน นะสมมุติว่า ชนะรอบ เอ่อรองมาแล้วเสร็จปุ๊บเป็นเท้าห้า skill ห้าเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วพอเข้ารอบชิงชนะรอบชิงอีกบวก stat อีกหนึ่งแถมมี trait ไส้ในเพิ่มให้อีกสามอันนะครับไม่ว่าจะก็แล้วแต่ว่ามันจะอัพเป็น trait อะไรมาอย่างเช่นบางตัวถ้ามันไม่มี skill ยิงถ้ามันอัพเป็น skill ยิงไซก้อยยิงปั่น เข้ามาแล้วแถมสมมติมี playmaker อีกสมมติใส่มาสามอันเลยโอ้โหผมว่าแจ่มมาก นะครับตรงนี้เนี่ยแต่ก็อยู่ที่ว่านักเตะตัวไหนนะครับที่มันจะทะลุมาได้ซึ่งมันก็ต้องมีแค่ ทีมชาติเดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าใบใบเดียวเท่านั้นที่มันจะ อัพ มีโอกาสอัพเป็นเท้าห้า skill ห้าแถมบวก trait ให้อีกสามอย่างนะครับโอ้โห ผมว่าสนุกและตรงนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดพวกนี้เข้ามาเนี่ยต้องดูว่ามีใครกันบ้างนะครับแล้วก็เตรียมแพ็คกันไว้ให้ดี นะครับ เตรียมแพ็คกันไว้ให้ดี นะได้เปิดกันลุ้นสนุกแน่ครับตัวพวก Path to Glory แบบนี้ นะครับโอ้ผมว่า นอกจากจะเล่นเกมอีเวนต์สนุกๆแล้วเนี่ยได้ตามเชียร์บอลกันยาวๆแน่นอนนะครับผม เออ อ่าโอเคสำหรับ Path to Glory ก็ถ้าตาม loading screen ตอนนี้ที่มีข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอถ้ามันมีข้อมูลอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ นะครับผม เรามาปิดท้ายอัปเดต กันด้วยซองซองนี้นะคือซองการ์ดดำจาก ฟุตเชมเปี้ยนนะครับที่เราดองมาจาก week ที่แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าที่เราดูอัปเดตกันไปแล้วนะครับเตโอซาร่าเด็ดๆอยู่ข้างในนั้นไปดูกันว่าผมจะได้ไข่ไปครับ ตรงนี้ ธงชาติ อาเซอร์ไบจัน แอล เอ็ม โอ้โห ตัวนี้ rate แปดสิบสี่นะครับผมผมไม่รู้จักเลยว่าชื่ออะไรนะครับใครรู้ก็บอกกันได้แล้วกันนะครับ โอ้โห แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับซองการ์ดดำ เออมาดูไส้ในดีกว่าว่า rate เป็นไงบ้างนะครับ ไส้ในเนี่ยก็มี แปดสิบเอ็ด แล้วก็เจ็ดสิบห้านั่นเองโอเคครับสำหรับซองการ์ดดำผมก็ประมาณนี้ นะครับใครดองไว้แล้วเปิดได้ใครก็บอกกันด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปอัปเดตคลิปนี้ประมาณนี้ไว้เดี๋ยวเจอกับ คลิปหน้าไปแล้วครับผม